สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาทำคอนเทนต์ดักฟาร์มหรือว่าแนะนำมือใหม่อะไรนะครับ ก็เนื่องจากตอนนี้นะครับ เวลาผม stream สดนะครับ จะมีคนชอบถามว่าพี่ทำไม Battle Royale มันเข้าไม่ได้ patch ใหม่นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกนะครับ วิธีการเล่น Battle Royale ใน patch ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราเข้าปกติใช่ไหมเนี่ยเราเข้ากดเข้า Battle Royale ปึ๊บ เรามาโหลดก่อน เอาไอ้เฮียโหลดนานด้วยเห็นไหมมันจะขึ้นว่า you don't have a character for this game mode มันจะบอกว่าคุณไม่มีตัวละครที่จะเอาไว้เล่น channel นี้นะครับ ถ้าใครประสบปัญหานี้เล่นไม่ได้นะครับ ก็มาดูทำตามผมเลยครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ พอมันอัพ patch ใหม่นะครับ มันจะทำให้มันจะต้องสร้างตัวละครของ Battle Royale นะครับ เพื่อเอามาใช้ในการเล่น Battle Royale โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเราไม่มีตัวละครนั้นเราก็ต้องไปสร้างก่อนนะครับนี่ครับดูข้างบนครับเนี่ยครับมันจะมี Open World กับ Battle Royale เห็นปะมันมี Open World Battle Royale เมื่อเราคลิก Battle Royale นะครับ มันก็จะให้สร้างตัวละครของ Battle Royale ครับ เราก็กดโอเค มันก็จะให้ขึ้นว่าเอ้ยเราจะสร้างอะไรนะ เราก็สร้างไปเหมือนสร้างตัวปกติเลยครับ แต่แค่เป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ Battle Royale โดยเฉพาะนะครับ ผมก็จะสร้างเชื่อดีวะซักจ้าเลยวะซักนะจ๊ะ โอเค เราก็เลือกสร้างตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้าง เห็นไหมครับ พอคราวนี้ครับ เราก็จะมีตัวละครที่เอาไว้เล่นสำหรับ Battle Royale แล้วนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นตัวเฉพาะ มันจะไม่มี skill ให้อัพไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเอาไว้เล่น Battle Royale โดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับ พอเราสร้างตัวเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาที่ Battle Royale เลย กดที่คลิกไปที่ Battle Royale นะครับ Battle Royale Join Server เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะเข้าไปเล่น Battle Royale ได้แล้วนะครับ ก็ฝากบอกเพื่อนบอกอะไรด้วยนะครับ ที่เข้า Battle Royale ไม่ได้ใน patch ใหม่นี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการเข้าไปเล่นสร้างตัวละครเพื่อเล่น Battle Royale นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ หากใครมีข้อเสนอแนะหรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรหรืออยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมมี stream สดในทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วันทั่วไปก็จะ stream สด ถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงคลิปผมจะ stream สดครับ ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มนะครับ ก็วันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้เล่น Battle Royale อย่างสนุกนะครับ โอเค บาย